ตัวอย่างลักษณะงานความเสี่ยงปานกลางกลุ่ม สี่ ทำความสะอาดรถพยาบาลหลังส่งผู้ป่วยกรณีติดเชื้อ COVID-19 ผสมโซเดียมไฮโปคลอไรต์ ห้าร้อย พี พี เอ็ม ใช้ผ้าจำนวน สิบสองถึงสิบห้า ผืน ชุบน้ำยาที่ผสมไว้ ผ้าผืนที่หนึ่ง เช็ดมือจับและเปิดประตู ผ้าผืนที่สอง เช็ดที่นั่งเจ้าหน้าที่ด้านศีรษะผู้ป่วย ผ้าผืนที่สาม เช็ดบริเวณที่นั่งเจ้าหน้าที่ด้านที่ติดกับผู้ป่วย ผ้าผืนที่สี่และห้า เช็ดบริเวณที่วางเตียงผู้ป่วย ผ้าผืนที่หก เช็ดอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้เตียงผู้ป่วย ผ้าผืนที่เจ็ด เช็ดบริเวณที่จับประตูหลังด้านใน ผ้าผืนที่แปดถึงสิบสอง เช็ดรอบๆรถด้านในสี่ด้าน ด้านละผืน ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อในช่องระบายอากาศ ช่องปรับอากาศ และบริเวณภายในรถโดยรอบ ถอดชุด พี พี อี ตามขั้นตอน กรณี Protective Gown ปนเปื้อน ให้ถอดออกก่อน ล้างมือเจ็ดขั้นตอนทุกครั้งหลังถอดอุปกรณ์แต่ละชิ้น สำหรับอุปกรณ์ที่สามารถใช้งานซ้ำ ให้แยกแช่ด้วยน้ำยาทำลายเชื้อตามมาตรฐานที่กำหนด สวมหน้ากากอนามัยและถุงมือยางชนิดใช้แล้วทิ้งชิ้นใหม่ เพื่อทำการกำจัดขยะมูลฝอย โดยสเปรย์ฆ่าเชื้อที่ถุงก่อนนำไปทิ้ง หลังจากกำจัดขยะแล้ว ถอดถุงมือยางและหน้ากากอนามัยทิ้ง สวมใส่หน้ากากอนามัยชิ้นใหม่